ยมังกรบทที่ 840 แขกที่ไม่ได้รับเชิญ แต่ชายชรากลับไม่ได้สนใจพลางเดินเข้าไปหาพวกเขาด้วยรอยยิ้ม เขานั่งลงบนเก้าอี้ที่อยู่ข้างๆเฉินเฟิงแล้วก็หันไปพูดกับเขาทันที เฉินเฟิงคุณชายเฉิน เฉินเฟิงมองเขาถึงแม้ว่าจะมีอายุที่เยอะและมีรอยย่นให้เห็นบนใบหน้า แต่กลับยังมีความเปล่งปลั่งและสีหน้าที่แดงระเรื่ออ ดูมีความสดใสอย่างมาก ใช่แล้วแต่ผมคงไม่เหมาะสมที่คุณจะเรียกแบบนั้น คุณชายเฉินล้อเล่นเกินไปแล้วถึงจะไม่ได้กล่าวถึงตำแหน่งของคุณในแวดวงธุรกิจ แต่ความสามารถและจุดแข็งของคุณนั้นเป็นที่ประจักษ์อย่างมาก ผมว่าคงไม่มีใครกล้าว่าคุณไม่เหมาะสมหรอก เฉินเฟิงยิ้มเยาะออกมาพร้อมกับพูดต่อ แต่คุณก็ยังให้คนไปเชิญผมมาด้วยวิธีที่ว่าหากผมไม่มาที่นี่ ก็เอาเรื่องการเคลื่อนไหวของผมไปแจ้งให้กับสำนักเทียนซาน ทั้งหมดนี้คงจะเป็นสิ่งที่คุณพูดสินะ เมื่อได้ยินคำถามของเฉินเฟิงชายชราไม่ได้แสดงท่าทีขอโทษอะไร เพียงแต่ตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เรียบง่ายเท่านั้น ถ้าหากผมไม่บอกแบบนี้ก็คงจะเป็นเรื่องยากที่จะเชิญคุณชายเฉินมาที่นี่ได้ แต่ผมสัญญาได้เลยว่าต่อให้คุณชายเฉินไม่ยอมรับการเชื้อเชิญนี้ ผมก็ไม่มีทางทำเรื่องแบบนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าผมนั้นมีความชื่นชมในตัวคุณชายเฉินมาตลอด เฉินเฟิงถึงกับตะลึงพลางกล่าวถามด้วยความไม่อยากจะเชื่อ ชื่นชมในตัวผม นี่เป็นมุกใหม่หรือไงกัน ชายชรายังคงไม่มีการตอบสนองใดๆเพียงแต่ตอบกลับเขาเท่านั้น คุณชายเฉินผมว่าเรามาเข้าเรื่องสำคัญกันเลยดีกว่า ผมว่าคุณมาที่นี่คงไม่อยากมาเสียเวลากับเรื่องเล็กน้อยพวกนี้หรอก ชายชราหวังจะหยอกล้อสักหน่อยแต่เหมือนเฉินเฟิงจะไม่ได้สนใจอะไร เขาเพียงแค่กำลังจ้องมองอีกฝ่ายด้วยความไม่สบอารมณ์สักเท่านั้น ในเมื่อคุณมีเรื่องจะพูดก็รีบเข้าเรื่องเถอะ คุยเรื่องสำคัญก่อนเรื่องอื่นยังไม่ต้องไปสนใจ รอให้คุณพูดธุระของคุณเสร็จแล้ว พวกเราค่อยว่ากันอีกที ชายชรายิ้มแห้งๆให้กับเขาก่อนจะพูดต่อ ถ้าหากไม่ใช่เงิน300,000 หยวนที่คุณชายเฉินเสนอให้กับลูกน้องของผม ผมคงจะไม่มีทางรู้ว่าคุณชายเฉินเดินทางมายังทะเลทรายแห่งนี้ ถึงแม้ว่าเงิน300,000 หยวนสามารถทำให้ผมทำเรื่องอื่นได้มากมาย แต่ว่าในเมื่อคุณชายเฉินเป็นคนออกมือเอง ผมก็ไม่สามารถที่จะไปถือโทษได้ เขาพูดไปพร้อมรอยยิ้มเฉินเฟิงที่เห็นแบบนั้นก็ยิ้มตาม ผมได้บอกกับไอ้ผมแดงไปแล้วให้เขามาแจ้งเรื่องกับคุณ ในเมื่อทำเรื่องไม่สำเร็จอย่างนั้นก็แสดงว่าเงินที่ให้ไปมันคงน้อยเกินไป แต่เรื่องนี้คงจะโทษผมไม่ได้หรอกนะ เพราะผมเองก็ไม่คิดว่าเงิน300,000 หยวนนั่นจะสามารถซื้อพวกเขาได้ แต่ถ้าหากอยากได้มากกว่านั้นผมคงจะไม่ได้พกเงินมาเยอะขนาดนั้น เรื่องนี้เขาไม่ได้บอกกับคุณงั้นหรอ ชายชราที่ถูกเฉินเฟิงพูดด้วยถ้อยคำแบบนั้นทำให้สีหน้าของเขาหมองลงทันที แต่เพียงครู่เดียวเขาก็กลับมาปั้นสีหน้าได้อีกครั้ง เพียงทว่าน้ำเสียงที่พูดออกมาไม่ได้มีความเป็นมิตรดังเมื่อสักครู่นี้แล้ว ผมบอกไปแล้วพวกเราไม่ได้มีเงินจำนวนมากมายเท่ากับคุณชายเฉินหรอก สำหรับคุณชายเฉินเงิน300,000 หยวนนั่นเป็นเพียงแค่เศษเงินเท่านั้น แต่สำหรับพวกเราแล้วเงินนั่นนับเป็นหยาดเลือดหยาดเหงื่อของพวกเราเลยทั้งนั้น อย่าพูดอย่างนั้นเลยเงินนั่นล้วนแลกมาด้วยความยากลำบากทั้งนั้น เฉินเฟิงรีบแย้งเขาทันที บางทีการถกเถียงกันต่อไปคงจะไม่ได้เรื่องอะไรขึ้นมา ชายชราจึงพยายามไม่ใส่ใจเรื่องนี้ ก่อนที่เขาจะพูดต่อไป ผมไม่ได้จะมาถกเถียงเรื่องนี้กับคุณชายเฉินหรอก พวกเรากลับมาเข้าเรื่องสำคัญกันดีกว่า ตอนที่ผมรู้ว่าคุณชายเฉินเดินทางมาที่นี่ และได้รู้ถึงความสามารถอันเก่งกาจของคุณชายเฉิน ผมก็นึกได้ถึงเรื่องบางเรื่องขึ้นมาซึ่งบางทีคุณชายเฉินอาจจะมีความสนใจ เฉินเฟิงได้แต่ส่งเสียงออกมาด้วยความงุนงง หืม ชายชราส่งสัญญาณให้กับหญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างๆนำเอาของวางลงตรงหน้าโต๊ะชาของเฉินเฟิง หญิงสาวเปิดผ้าที่คลุมออกอย่างช้าๆซึ่งด้านในนั้นมีกล่องใบหนึ่งที่ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่อยู่ ด้านนอกของมันถูกปักด้วยด้ายทองรูปดอกโบตั๋นอันสวยงามและหรูหรา เปิดออก เมื่อได้ยินคำสั่งของชายชราหญิงสาวจึงหยิบกุญแจเล็กๆออกมาแล้วเสียบลงไปในรูกุญแจของกล่องใบนั้น เธอค่อยๆขยับจนที่ปลดล็อกเปิดออกก่อนจะเปิดกล่องออกมา เฉินเฟิงชะโงกหัวเข้าไปดูด้วยความสงสัย แต่ด้านในนั้นกลับไม่ได้มีอะไรพิเศษ นอกจากมีกล่องทองคำบริสุทธิ์อันสวยงามที่อยู่ด้านในเท่านั้น ซึ่งไม่ใช่แค่เฉินเฟิงที่สงสัยแม้แต่ชิงจือเองยังหันไปจ้องมองของที่อยู่ในนั้นด้วย เมื่อเห็นว่าทั้งสองต่างเกิดความสงสัย ชายชราจึงให้หญิงสาวนำเอาทองคำที่ทำให้เป็นกล่องขนาดเล็กนั้นออกมาวางไว้ตรงหน้าของเฉินเฟิง มีอะไรอยู่ในนั้น เฉินเฟิงถาม ชายชราตอบกลับก็แค่ของชิ้นเล็กๆเท่านั้น แต่ก่อนที่จะเปิดออกมาดูนั้นผมอยากจะถามอะไรสักหน่อย คุณอยากจะถามอะไรอีก พูดเยอะขนาดนี้ผมอาจจะหมดความอดทนได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร แต่ถ้าผมไม่ถามผมคงจะพูดอีกต่อไปไม่ได้ดังนั้นผมจึงจำต้องถามซะก่อน เอาละก็ได้แค่คุณถามก็จบเรื่องแล้วผมละไม่อยากจะมาสนทนาอะไรมากมายกับคนแบบคุณจริงๆ เฉินเฟิงพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่พึงพอใจ แต่ชายชรากลับไม่ได้โกรธเคืองอะไร ทั้งยังกล่าวต่อ ผมรู้ว่าคุณชายเฉินไม่ได้เป็นเพียงแค่คนโลภ เจ้าเล่ห์และไร้มนุษยธรรมอย่างที่มีข่าวลือด้านนอกนั่นเท่านั้น แต่ยังเป็นคนที่แม้แต่ญาติสนิทและเพื่อนฝูงก็ยังสามารถทรยศได้อีกด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฉินเฟิงรีบยกมือขึ้นมาขัดไม่ให้ชายชรากล่าวต่อ ก่อนที่จะถามด้วยความแปลกใจ ข่าวลืออะไรทำไมผมถึงไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองจะเป็นคนโลภ เจ้าเล่ห์ทั้งยังไร้มนุษยธรรมอีกใครเป็นคนปล่อยข่าวลือแบบนี้ออกมากัน ชายชราได้แต่ยิ้มจางๆ เอาเป็นว่าไม่ใช่ผมที่เป็นคนพูดแล้วกัน รู้กันแค่ว่าข่าวลือนี้เริ่มต้นมาจากตระกูลเฉิน ไปยังยันเจียงจนถึงเมืองชางโจวคนที่ได้ยินข่าวลือเรื่องนี้ล้วนต่างก็คิดแบบนี้กันทั้งนั้น แต่สำหรับตัวผมนั้นพอจะวิเคราะห์ตามความจริงบ้าง เพราะหากมีคนนิสัยแบบนั้นจริงเขาคงไม่มีทางที่จะมาได้ไกลถึงขนาดนี้ได้หรอก ถึงแม้ชายชราจะยืนอยู่ข้างเดียวกับเฉินเฟิงแต่นั่นไม่ได้ทำให้เฉินเฟิงรู้สึกตื้นตันใจในความคิดของเขาเลยสักนิด เพียงแต่เขายังมีความสงสัยอยู่ว่าทำไมตัวเองถึงได้มีข่าวลือฉาวโฉ่และชื่อเสียงที่เลวร้ายแบบนี้ ส่วนชิงจือที่อยู่ข้างก็มองเขาพร้อมกับหัวเราะเยาะเย้ยออกมา เฉินเฟิงที่เห็นแบบนั้นก็ได้แต่ถอนหายใจ ช่างเถอะพวกเขาอยากจะพูดอะไรก็ให้พวกเขาพูดไป ถ้าหากไปจัดการกับพวกเขาคราวหลังก็คงจะยิ่งปล่อยข่าวลือน่าเกลียดกว่านี้อีก ชายชรายังคงยิ้มรอให้เฉินเฟิงสงบลงเขาถึงค่อยพูดต่อ ที่ผมพูดไปเยอะขนาดนั้นที่จริงแค่อยากจะถามว่าคุณชายเฉินยินยอมที่จะออกเงินก้อนหนึ่งหรือเปล่าก็เท่านั้น ถ้าหากว่ามีเงินก้อนนี้แล้วพวกเราถึงจะสามารถเริ่มคุยเรื่องต่อไปได้ ถ้าหากไม่มีอย่างนั้นพวกเราก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาอีก เฉินเฟิงหันไปมองชายชราด้วยความสงสัยก่อนจะถาม เท่าไหร่ ก็ไม่ได้มากแค่ 2,000 ล้าน ชายชราชูมือสองนิ้วขึ้นอย่างช้าๆพร้อมกับแสดงตัวเลขที่บ่งบอกจำนวน ถึงตัวเลขศูนย์ที่ตามหลังจากมีจำนวนมาก จนสามารถซื้อหมู่บ้านแห่งหนึ่งได้อย่างสบายๆแต่เฉินเฟิงกลับยังคงแสดงสีหน้าปกติ 2,000 ล้านนี่ไม่ใช่ตัวเลขจำนวนน้อยๆเลยเท่าหากอยากจะให้ผมมอบเงินจำนวน 2,000 ล้านให้คุณอย่างง่ายดาย ผมควรจะต้องรู้ให้แน่ชัดก่อนนะว่าคุณจะใช้มันทำอะไรกันแน่ ชายชราหัวเราะออกมาเบาๆ ผมรู้อยู่แล้วว่าคุณชายเฉินไม่มีทางปฏิเสธเพียงเพราะเงินจำนวน 2,000 ล้านแน่นอน แสดงว่าคุณพอจะมีความสนใจอยู่บ้าง อย่างนั้นผมก็มีโอกาสที่จะทำให้คุณชายเฉินยอมออกเงิน 2,000 ล้านนี้ เฉินเฟิงถามด้วยความสนใจ ผมเริ่มสงสัยแล้วสิว่าคุณจะทำยังไงถึงจะทำให้ผมยอมควักเงิน 2,000 ล้านนี้ออกมาให้คุณอย่างว่าง่าย ชายชราชี้ไปยังกล่องทองบริสุทธิ์ที่อยู่ตรงหน้า คำตอบอยู่ในนี้แล้ว เมื่อพูดจบเขาก็ให้หญิงสาวที่อยู่ด้านข้างเริ่มเปิดกล่องออก กล่องใบนี้ถูกออกแบบทำมาจากทองคำแท้ซึ่งมีความหรูหรายิ่งกว่ากล่องไม้ใบเมื่อสักครู่นี้อย่างมาก ถึงแม้ว่าจะมีขนาดเล็กกว่ามากก็ตามแต่งานแกะสลักบนกล่องนั้นกลับมีความวิจิตรบรรจง แต่กลับมีความบอบบางดุจใบไม้อันแน่นิ่ง ที่ไม่ได้มีความแตกต่างกับใบไม้ของจริงเลย ซึ่งจากความคุ้นชินของเฉินเฟิงที่เคยได้พบเห็นวัตถุโบราณและของวิจิตรศิลป์ที่มีชื่อเสียง เขาก็รู้ได้ทันทีเลยว่านี่ไม่ใช่ของธรรมดาทั่วไปแน่นอน ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 841 สิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้อัญมณี